นี่อ๋อเป็นไง โอ้ยไปเลยดิน้องชาย <laughs> แรงแกนโชว์หน่อยโอเค กระจอกเอ้าเฮ้ย
พูดพูดอย่างนี้ตามต่อดี
โอ้ผมนี่ขึ้นเลยทำไมช่วงนี้คลิปของพี่ไข่ตุ๋นไม่แจ้งเตือนเลย พี่ไข่ตุ๋นขอรบกวนน้องๆทุกคนหน่อยนะครับกดยกเลิกติดตามและกดติดตามมาอีกครั้งหนึ่งนะครับและจากนั้นนะกดที่กระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดนะครับแค่นี้คลิปของพี่ไข่ตุ๋นก็จะกลับมาแจ้งเตือนอีกครั้งแล้วขอบคุณน้องๆที่รักพี่ไข่ตุ๋นนะครับผม ทุกคนครับพี่ไข่ตุ๋นมีเว็บสุ่มเพชรดีๆมาแนะนำนะครับก็คือเว็บนี้เลยนะฮะ เอ็ม วี พี Zone นั่นเองเว็บนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่สุ่มเพชรนะทุกคนแถมยังมีโอกาสได้รับเสื้อเอซุสและก็ไอเทมสุด rare อีกมากมายเลยทีเดียวอันดับแรกเนี่ยเราต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะครับหลังจากนั้นให้เรามาที่หน้าเติมเงินนะครับแล้วก็กรอกเบอร์มือถือตรงนี้เข้าไปใส่จำนวนเงินที่เราต้องการแล้วนำเลขอ้างอิงมากรอกที่ช่องว่างตรงนี้นะครับผมทุกคนแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มของรางวัลกันพอเราเข้ามาที่หน้าสุ่มของรางวัลแล้วเนี่ยให้เราเลือกเกมที่เราต้องการนะครับเสียค่าสุ่มแค่ครั้งละสิบบาทเท่านั้นนะทุกคนเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับครั้งที่หนึ่งเราจะได้อะไร โอ้โหไม่ได้ของรางวัลนะแต่ว่านอกจากเพชรเนี่ยยังมีไอเทมมากมายเลยนะฮะครั้งที่สองครับผม ครั้งที่สองก็ไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรเดี๋ยวไปครั้งที่สามกันต่อเลย มาแล้วมาแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับถือว่าดวงดีอยู่ไปครั้งที่สี่กันพี่ไข่ตุ๋นอยากได้เสื้อเอซุสแต่ทุกคน โอ้โหได้เพชรมาตั้ง สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรแน่พี่ไข่ตุ๋นจะทิ้งลิงก์ของเว็บเอาไว้ด้านล่างอย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมทุกคน สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Freefire ที่น่ารักทุกท่านเลยเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นแปลกๆไปอีกแล้วใช่ไหมที่เราแต่งตัวเป็นไก่กันนะแต่ว่าวันนี้พี่ไข่ตุ๋นเนี่ยก็มากับน้องๆ rank Grand กันสองคนฮะแล้วก็พี่หนุ่ย เอ็น พี ซี เอ็กซ์ นะครับน้องๆ rank Grand นี่มีใครมีช่องไหมจะฝากช่องก็ได้นะ หรือถ้าไม่มีเนี่ยก็ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็น่าน่าจะไม่มี
ตามไปแล้วมาเผลอ
อ่ะเอาเป็นว่าน้องๆสองคนเนี่ยคือเขา rank Grand นะครับคือวันนี้เนี่ยพี่ไข่ตุ๋นก็จะมาขิงคนในโหมดฟรีสไตล์นะฮะโดยการเราจะเอา rank Grand มาถ่ายรูปแล้วก็ท่าปักธงมาขิงคนกันโอเคเรามาทำตัวอย่างให้ดูนะครับสาม สอง หนึ่งกดเลยฮะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับมี rank Grand มีท่าปักธงแล้วก็มี heroic นะถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ห้องแรกนะครับผมเดี๋ยวห้องนี้เนี่ยเราจะมาแบบเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนยืนเรียงแถวกันแบบเท่ๆหน่อยอะแก๊งแก๊งอดัมยืนเรียงแถวกันซะหน่อยนะครับเออเนี่ยเป็นไงทุกคน อย่างเท่ครับ <laughs> คนเริ่มสงสัยละไอ้พวกนี้นี่ทำคลิปอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนี่ย
ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลย
เออยืนกันอย่างเท่เลยครับผมทุกคนโอ้ดูดิเขากำลังสงสัยอยู่นะเนี่ย
เขายืนดูตุ่นเขายืนดูรอดูอยู่
รอดู <laughs> ดูอะไรหรอน้องๆดูอะไรหรอ
ยืนเรียงหน้ากันสี่คนเหมือนจะยกพวกตีไงลูก
เออเฮ้ยหัวคาบุกิมาทุกคนนี่นี่นี่ อายุโอเคป่ะนี่
อืม
โอเคนะเดี๋ยวขอถามน้องๆซะหน่อยละกันว่าน้องๆเนี่ยมายืนดูอะไรกันนะครับผมทุกคนอ่ะดูอะไรกันหรอ มองหน้ากันแบบเหมือนจะมีเรื่องอ่ะเออ มองเอ้ยทุกคน
อ่า
มีคนเปิดประเด็นอ่ะทุกคนดูดิ เอาไงอ่ะตาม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 ดีกว่าเอาไปไหนอ่ะเฮ้ย เอ้ยวิ่งไปไหนอ่ะ หนีเฉย
อืม
ทุกคนลุมลุม เขามาใช้คำหยาบกับเราเฉยเลยอะครับทุกคน จะไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเจอแก๊งไก่ลุมหรอกเออ
ดับไปวิ่ง
โอ้แล้วแล้วคนวิ่งอย่างเยอะอะทุกคน
ดับไปวิ่งนำแล้วโอ้ย
<laughs> คนอย่างเยอะ
<laughs> ยกพวกตีเนี่ยโอ้ดูดิลงถนนกันหมดเลยครับจังหวะนี้
เขาเขาด่าแล้วแล้วเขาวิ่งหนีอะทุกคน <laughs> หยุดก่อน
คนน่าสงสาร
เมื่อกี้นายมาด่าเราได้ไงเนี่ย
โอ้ข้างหลังโคตรเยอะข้างหลังโคตรเยอะดิ
เราอุตส่าห์จะมาแกล้งดีๆแล้วนะ เนี่ยหัวคาบุกิเนี่ยทุกคนดูดิ อ่ะทุกคนมาลุมมาลุมเร็วอ่ะลุมนะลุมนะสามสองหนึ่งกดเลยฮะ นี่อ๋อเป็นไง อึ้งไปเลยดิน้องชาย <laughs> เท่ครับอุ๊ยโอ้ยแน่นอนอยู่แล้วอะครับอืม <laughs> เดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นพิมพ์แป๊บ แน่นอนอยู่แล้วอืม <laughs> ไม่ค่อยเลยแรงแกนโชว์หน่อยโอเค กระจอกเอ้าเฮ้ย
พูดพูดอย่างนี้ตามตอนนี้
โอ้ผมนี่ขึ้นเลยพูดแบบนี้ผมนี่ขึ้นเลย <laughs> อะไรครับเนี่ยนี่ขนาดแรงแกนกับท่าปักธงนะฮะก็คือเขายังด่าเราว่ากระจอกได้อีกนะผม
โอ้ย
ผมนี่ยอมเขาเลยทุกคน
ขอดูแรงหน่อยสิแรงอะไรวะ
เขาปิดแรงไว้พี่เขาเขาด่าเราแล้วเขาก็วิ่งหนีอ่ะดูดิ
อะเจอ
<laughs> คนวิ่งตามอย่างเยอะ
แรงโกวะเปล่าแรงโกวะเปล่าเนี่ย
เออโกมาเตอร์เปล่าเอ้ย โอเคทุกคนห้องนี้นี่ไม่ไหวเลยจริงๆอยู่ดีเขาก็ว่าเรานะฮะทั้งที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอืมปักธงไปหนึ่งทีนะครับโอเคเอ้ยแรงแกนถ่ายหน่อยแล้วคนแบบวิ่งมามุงอย่างเยอะเลยนะคงประมาณว่าเอ้ยอะไรวะเนี่ยอดัมแต่งไก่นะครับแล้วก็ปักธงถ่ายรูปแรงแกลนอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะขอรัวๆเดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นปักธงรัวๆอือ เอาไป เอาไปเยอะๆเลย นี่แน่ เอาวิ่งหนีอีกแล้วโอ้ อะไรครับเนี่ย
ใช่
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปแกล้งคนที่ห้องอื่นกันต่อเลยดีกว่าครับทุกคนไปกันครับ let's go
Okay.
มากันที่ห้องนี้นะครับผมเดี๋ยวห้องนี้เนี่ยพี่ไข่ตุ๋นจะลองจีบสาวดูนะฮะคือเราจะเอาตัวไก่มาจีบสาวมาดูกันว่าเขาจะตอบตกลงหรือว่าเขาจะปฏิเสธเราถ้าเขาปฏิเสธเรานะเราจะทำการปักธงและถ่ายแหลงโชว์ซะเลยเออนี่น้องสาวคนนี้ อ่ะ มาถึงก็เอานี่เลยเป็นแฟนกันนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง มาดูกันว่าเขาจะตอบว่ายังไง ว่าซ่าน <laughs> เป็นแฟนกันนะว่าซ่านเออ อ่ะ เราชอบเธอนี่ ลุกตรงๆเลยนะ มาถึงก็เปิดเลยนะครับผมทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราแต่งตัวไก่ใช่ไหมอ่ะนี่เราเล่นไม่เก่งนะ นี่ให้สาวแบกอะไรประมาณนี้นะฮะ เราก็ชอบเธอ เอ้า อหย่างวะ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะ
<laughs> ดูดิ
วัด
เขาบอกว่าเขาก็ชอบผมเหมือนกันนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะ ง่ายเกิน งั้นเป็นแฟนกันนะ นี่ เอาดิ โอเค ตกลงนะ อีหยังครับเนี่ย กะจะมาปั่นแต่ว่าได้แฟนเฉย <laughs> หยอกๆนะทุกคน นี่เป็นการแสดงนะ จริงๆแล้วพี่ไข่ตุ๋นมีพี่จอยอยู่แล้วนะ รักมากๆด้วยเนี่ยผม <laughs> อะไรเนี่ย อายุเท่าไหร่ อ่า เท่าไหร่ดีพี่
สักสัก เอ่อสิบแปดสิบแปดกำลังดี
ได้เลย อายุสิบแปดนะ ได้เลยจัดไป อายุสิบแปดนี่ ว้าวโตแล้วนี่ เอ้า อีหยังวะ ก็โตอยู่แล้วไหมฮะ อะไรของเขาครับเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวถามเขานะว่าเขาอายุเท่าไหร่นะครับ มาดูกันว่าเขาจะตอบว่าไง อายุเก้าสิบครับ <laughs> นี่ก็เวอร์เกิน อายุขนาดนี้มองโทรศัพท์เห็นด้วยเหรอ <laughs> คุณยาย อ่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยดีกว่า เรามีอะไรให้ดู สาวเห็นนี่เขาจะต้องตกใจมากๆอย่างแน่นอนนะฮะ นี่ทุกคน ทุกคนมารวมตรงผมเลยครับ มารวมตรงนี้เร็ว อ่า รวมผู้หญิงคนนี้ พี่หนุ่ย เลิกจีบสาวได้แล้ว
ครับ โอเค
นี่ มานี่ก่อน มานี่ก่อน อ่า ทุกคนพร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง กดเลยฮะ นี่ เป็นไง อึ้ง อึ้ง สาวถึงกับแบบเหวอไปเลยนะฮะตอนนี้ เงียบกริบ <laughs> จุดจุดจุด
ช็อกอยู่ช็อกอยู่แป๊บนึงช็อกอยู่
<laughs> อึ้งไปเลย เอา เอาไปไหนอะ
หนีเฉย
น้องสาว อะไรครับเนี่ย เอ้ย วิ่งหนีเราเฉยเลยทุกคน เจอแรงแกนกับท่าปักธงเข้าไป <laughs> น้องหนีเลยนะครับ โธ่ น้องสาว เป็นอะไรหรอ <laughs> พูดไม่ออกเลย
พูดไหม
นี่ ธรรมดาอยู่แล้ว เอ้ย น้องๆแรงแกน ถ่าย ถ่ายแรงแกนโชว์เขาอีกรอบหน่อยดิ
อ่ะได้ได้มามา
อ่า ลองเลย อ่า กด กดถ่ายได้เลยฮะ กดถ่ายได้เลย ทุกคนดู ง้อ อย่างเท่ <laughs> พี่ไข่ตุ๋นละอยากแรงแกนบ้าง แต่ว่าเอาท่าปักธงไปก่อนแล้วกันนะ แล้วท่าปักธงเนี่ยก็เป็นอะไรที่หายากมากๆเลยนะครับทุกคน โอเค เอาล่ะ ถ้างั้นวันนี้เนี่ยพี่ไข่ตุ๋นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ถ้าใครอยากให้พี่ไข่ตุ๋นเนี่ยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยเนี่ย สำหรับวันนี้พี่ไข่ตุ๋น พี่หนุ่ย และก็น้องๆก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้าทุกคน